เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตีข้องตีข้อง
เฮ้ยเฮ้ย มันหยังละบัดเอ้ยเอ้ยเอาเอาเอาเฮ้ยไอ้เอื้อเอื้อเอื้อ
ตี ตีนี่
ไอ้ เอาเอาเอา
ให้ตีนี่ แม่เขาแม่เขา
เฮ้ยเอาเอา แม่กับพ่อแม่บัดที่นี่
แม่ครับ แม่ตีจะไหนครับแม่ วันก็ตีดังครับผมก็ตีมาดัง
เอาบ่ เล่งก่อนเล่งก่อนเล่งก่อนพุ่นพุ่นพุ่น
นั่นนั่นนั่น เฮ้ยครับกันดิเฮ้ย
โอ้ ย
เฮ้ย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 
อุ้ย ปาด Good morning สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ไปใส่ อยากเที่ยว อยากป่วน มีความอยากมาก อยาก อยากคึกพร้อมละมิ่งวะ เออ เร็วๆครับเร็วๆ โอ้รู้แล้ว คุณ อยากไปเที่ยวกับตากับยาย แม่นบ่ <laughs> เจ๊ะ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  ปาด
คิดผิดแล้วอาบน้ำให้เขาก่อน คิดผิดแล้วเอามา
เออเออเออ
เอามา
ระวังเด้อเจ้าระวังเด้อ
เฮ้ย
พุ่นพุ่น อือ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  เอาแล้วเอาแล้ว
เอาพี่มาหนึ่ง พี่มา
เร็วๆเนี่ยติลามิ่งว่ะ
เดี๋ยว เอาหูฟังก่อนเดี๋ยวไม่ได้ยินเสียงร้อง เก็บก่อน
อืม เร็ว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  อืม <laughs> มามามาคุยกันหน่อยเร็วเร็วเร็ว คุยกันเนี่ย เอ้ยเอ้ย เออเออผู้ใดล่ะนั่นผู้ใดล่ะนั่นเออ คัก พุ่นคุณแม่เพิ่นก็อาบน้ำอยู่พุ่นอย่าเล่นเถิด อย่าเล่นเถอะโอ้ยฝุ่น เอ้ยเอ้ยเอ้ยหลบก่อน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  อืม ประท้วงแล้ว มีการประท้วงเกิดขึ้นแล้วครับ เอ้ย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  อาบเดี๋ยวนี้ก็เล่นเดี๋ยวนี้แหละ อืม นั่นนั่นนั่น กินดีๆลูกกินดีๆ เบิ่งพุ่นโอ้ยอุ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 ้ย ปาด
ไม่ใช่ ปิดเลย
เบิ่งสายยางแตกนะเห็นบ่ ฝีมือนางละนี่ เอ้ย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  เอาไปเก็บเลยบัดที่นี่ โอ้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  ซ้ำกันเลยแม่กับลูก ปาด
เอาครับก่อน เอาครับก่อน เออ
เทือละสามเทือละสี่
เอาเนี่ยอ่ะอ่ะอ่ะ ครับก่อนครับครับครับ ครับ
ครับเบิ้ง
ครับก่อน
ครับ <laughs> เอ
กินแม่แล้วเว้ย้
ย เอาเอาเอา
อันนี้นี่นี่
หลุดมาได้แล้วเด้อยาย
นี่กล้วยนี่กล้วย
พุ่นพุ่นพุ่น ไปแล้ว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 
สายยางออกขึ้นไปทางคุณนะ
เอ้ยเนาะเออเออ
อันนี้อันนี้นี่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 อ่ะครับผมก่อน ครับ
อืม
โอ้ย
อยากเล่นกองดินเนาะ
เอาครับผมอ่ะครับสวัสดีครับก่อนสวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีครับ
เสียงรอๆด้วย
โอ้ยสวัสดีแม่ เอฟ ซีหน่อย
อืม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เออ
เฮ้
บ่มีเสียง
มามามาเข้าไป
แน่แน่สิไปหยัง
หยุดหยุดเลยหยุดเลยหยุดเลย
บ่ไปบ่ไป
เดี๋ยวช่างจะมา
อันนี้นี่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 
มาดาเด้
อันนี้นี่นี่นี่ เอาครับผมก่อน
เออ
เออ
เอาเฝ้ามัดติล่ะ เอารอไว้รอไว้รอไว้
ใจเย็นไหมอู้
ใจเย็นยังไอ้ไอ้ขึ้นแล้วมาแล้วใจเย็นอยู่
รอไว้รอไว้ รอไว้รอไว้ พวดอ่ะพวดอ่ะ
เอาครับผมก่อนครับผมก่อนเอ
เออ โห
อ ครับผมหล่อๆก่อนครับครับผมหล่อๆก่อนอุ้ย ของ
อืม เอารอไว้รอไว้ตัวไว้ตัวไว้ ตัวไว้
เห็นบ่
เออ
เห็นบ่ผมลำหนามึงบ่
เออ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 
เอา บอกเข้าไป
มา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 
ไปนู่นไปนู่นเลย
หาเรื่องถึกขาหลังแล้ว
ไม่เข้าไป อย่าไปดึง
สิเจิมให้นี่แม่มิ่งว่ะ
ไม่ไม่ใช่นี่นี่นี่ เฮ้ยถอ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 ย ดีดิดีดิ
เออเอามาที่นี่เป็นไดอะบัดนี้เป็นไดเป็นได
อย่าดิ ดูหนูมากอกเนาะ
ระวัง
ไปเลยลูกไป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 
ถอยถอย
เฮ้ย เฮ้ย
เออแนมเห็นแล้วได้แล้วครับ ออกไปให้ เอ๊
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตีข้องตีข้อง
เฮ้ยเฮ้ย มันยังละมันเอ้ยเอ้ยเอาเอาเอาเฮ้ยไอ้ยะไอ้ยะ
ไอ้ตี
ไอ้
ดิ
เอาเอาเอา
ตีดิ แม่ก็แม่ก็
เอาเอา แม่กับพ่อแม่บัดที่นี่
แม่ครับ แม่ตีจะได้ครับแม่ วันก็ตีดังครับผมก็ตีมาดัง
เอาบ่เอาไม้มาให้ตีเนาะไม้ตีมันอยู่ซ้ายมิ่งว่ะ อืม เอ้ยเอ้ยไปแล้วไปทางใดเนาะบัดนี้เนาะ
ไม่นางดิ้นอย่างนี้ถ้ามีถ้านางมีของกินนะ
เออเออ
เดี๋ยวก่อนเอาให้กินก่อน กินนมกินนมหิวนมอยู่
หิวนมอยากกินนมเขา
เอออยากกินนมเขา
เอากินดีๆลูกกินดีๆ เติมน้ำมันก่อน
ไม่มาดูวะเนี่ย ทำความสะอาดแค่กี่วันกี่นาทีล่ะ <laughs> นี่อาจจะดินที่อันนี้ดินไม่เหนียวนะถ้าเป็นดินเหนียวแบบโอ้ยเวลาแข็งโตไปเด้อ ไม่มองหางดี ฮะ จับมือเนี่ยมา มา ลุง ครับ อื
อืม
อ
หิวนมหิวนมเอออุ้ย ท่วงบ่ได้ต้นนี่อุ้ยอุ้ย
ข้องใจ
ตีอีกวะอันนี้
เฮ้ยข้องใจข้องใจเฮ้ยขาหลังเฮ้ย
เฮ้ยไอ้ เฮ้ย เฮ้ย
แต่ว่า
เอาเอาเอา โอ้โอ้โอ้ปาเอ้ยเอ้ยเฮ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 ้ยหลบก่อน
เราใช้งวงตี
หลบก่อน
มือมือแม่ซี่แม่ นี่แม่ มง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 ซี่แม่
เอาอีกแล้ว
ฮะ ตีเลยตี
เออ โอ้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  เล่งใส่แล้วหนึ่งสองนี่
เห็นยังเอาหัวส้นดิ
นี่ นี่ เฮ้ยเฮ้ยอุ้ย
นี่ไหนคน
โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อืม เฮ็ดจังซี่บ่พ่อนี่นี่นี่
เฮ้ย มีของเล่นไหมเอ้า
เอ้ยเอ้ย
หาหลังหาเตะเลยเตะเตะ
เล่งก่อนเล่งก่อนเล่งก่อนพุ่นพุ่นพุ่น
นั่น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  เฮ้ยครับกันดิเฮ้ย
โอ้ ย
เฮ้ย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 เลยเฮ้ยเลย
เป็นไดเป็นได้
โอ
เป็นไดบัดนี้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ถอย
ถอยไปถอย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เครียดแล้วเครียดแล้วเครียดแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยอย่า
<laughs>
อย่าเด็ดขาดนะ เนี่ย
ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะคะฝากความน่ารักไว้เพียงเท่านี้ค่ะ
มาทำกันเลยครับ ทำกันเลยครับ
ถ้าหากว่ามีคำพูดคำจาใดไม่สุภาพไม่เหมาะสมขออภัยด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ